สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโซเชียลนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูนะครับสวนเล็กๆนะครับ ผม ข้างหลังบ้านนะครับนี่นะครับ ก็จะมี ปลูกผักเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นพืชผักสวนครัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นหอมตะไคร้โหระพาอย่างนี้นะครับ ผม นี่นะครับที่เห็นใบใหญ่นี้ก็คือฟักทองนะครับ นี่ก็ต้นมะม่วงนะครับ ผม นี่ก็ฟักทองผักบุ้งคะน้านะครับ อันนี้นะครับผม ครับเดี๋ยวก็จะพาไปดูนะครับ ผม ต้นกล้วยนะครับผม นี่ก็มะเขือพวงนะครับผม นี่นะครับ นี่ก็จะพาไปดูหญ้านะครับหนึ่งหญ้าหวานหรือหญ้าอิสราเอลนะครับ ผมที่ปลูกไว้นะครับ ผม อันนี้นะครับเพิ่งตัดนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับ การตัดหญ้าอิสราเอลที่ผมตัดนะครับก็คือ นี่นะครับ ตัดถึงโคนเลยนะครับ ผมตัดถึงโคนถึงดินนะครับพูดง่ายๆนะครับ ผมแล้วมันก็จะแตกนะครับ เยอะมากเลยครับ ลักษณะนี้นะครับ นี่คือตัดหลายครั้งแล้วนะครับ อันนี้คือดินจะลอยนะครับ ผมก็รากก็จะออกมาไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ผม ถ้าเราตัดสั้นนะครับ ถ้ามันอยู่กับดินแบบนี้นะครับ ผมนี่นะรากออกมาก็จะสมบูรณ์นะลำต้นนะ ลำต้นที่ออกมาก็จะสมบูรณ์นี่ผมตัดไปประมาณสัก น่าจะเกือบสิบรุ่นแล้วนะครับ ที่เห็นนี่นะครับสิบรุ่นแล้วนะครับ อันนี้เพิ่งตัดได้ ประมาณห้าวันนะครับ ผมนี่แต่ยอดออกมาแล้วเร็วมากเลยครับห้าหกวันนะครับ คุ้มมากเลยนะครับสำหรับหญ้านะครับ ผมที่ผมปลูกเป็นหญ้าอิสราเอลนะครับ ผม ปลูกง่ายโตเร็วนะครับ ผม ปลูกครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดเลยนะครับ ไม่มีวันหมดนะครับ นี่นะครับ ยิ่งตัดยิ่งโต ยิ่งตัดยิ่งแตก ยอดแตกกิ่งแตกกอแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เวลาตัดนะครับ ตัดให้ถึงโคนแบบนี้นะครับ ผมเห็นหลายท่านหลายที่ตัดนะครับ ผม ตัดเอาแต่ยอดนะครับ ผมตัดเอาแต่ยอดแล้วก็ตรง ปลายนะครับ ผมก็ตัดทิ้งอย่างนี้นะครับ มันก็จะ มันจะแตกมาเป็นกิ่งเนาะมันจะจะไม่ ไม่อวบไม่เยอะแล้วก็ไม่แข็งแรงนะครับ ผมนี่ถ้าถ้าเราตัดถึงดินนะถึงโคนครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ดูนะครับใบจะสมบูรณ์กว่านะครับ ผมนี่นะครับ แล้วก็เยอะกว่าครับผมนี่นะครับอยากให้ทุกท่านได้ปลูกนะครับ ผมปลูกครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดนะครับ ผมนี่นะครับ ตัดรอบที่สิบแล้วนะครับ รุ่นที่สิบแล้วน่าจะประมาณนั้นนะครับผมนี่ครับ ตัดแป๊บเดียวนี่ผมตัดได้ประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์หน้าเนี่ยที่เห็นนี่นะครับ ผม ไม่นานนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ อันนี้ไม่ค่อยได้ดูแลสักเท่าไหร่นะครับ คือเราปล่อย ไปตามธรรมชาตินะครับ ผมเนี่ยก็ได้น้ำค้างบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็รอดนะครับ ผม ถ้าจะรดน้ำก็อาทิตย์ละครั้งก็น่าจะอยู่ได้นะครับ ผมนี่ครับ เขาจะอยู่ดีช่วงนี้นะครับ จะเจริญเติบโตนะครับ ในช่วงนี้จะ ไม่ต้องการน้ำสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มันเพิ่งจะ เลยจากพื้นไม่เท่าไหร่นะครับ ก็จะอยู่ดี เจริญงอกงามนะครับ ผม วันนี้พาเพื่อนๆชมสวนเล็กๆแค่นี้ก่อนนะครับ ผม ถ้ายังไงวันหลังถ้ามีอะไรที่น่าสนใจก็จะมานำเสนออีกนะครับ ผมสวัสดีครับ